คนเด้อค่ะมื้อนี้สวัสดีพี่น้องทั้งบ้าน แล้วก็สวัสดีเจ้นุชจ้าสวัสดีจ้าป้าเจ้าคือหมานถึงงวดที่แล้วเนาะ
จ้าหวัดดีจ้า
แปดเก้า
เจ๋งๆเลยเนาะแปดเก้าเนาะ
แม่น
บ่เสียก็สร้างเลยเนาะงวดที่แล้ว
บ่เชื่อก็ช่าง ผู้ใดบ่เชื่อก็ช่าง <laughs> เชื่อมั่นเจ้าของพอ
ติ
แม่น
มักตัวใดซื้อตัวนั้น
แม่น
ขายช่องก็สร้าง
แม่น
งวดนี้สิได้ขายทองซื้ออีกบ่
โอ๊ย ขายคือเก่าล่ะ ของมักเนาะ
แสดงว่ามีตัวสิไปทุ่มแม่นบ่
แม่น
ป๊าดคือสิเป็นตารวยแต่เจ้างวดนี้
ฮ้วย เบิ่งเอาเดะว่าตัวใด
งวดที่แล้วนี่แปดเก้าเก้าแปด
รู้แล้วเดะ แม่น
ได้ได้ได้หลายบ่ได้ซื้อหลายบ่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
อืม
งวดที่แล้วมันก็พอได้ใช้อยู่เดะล่ะ
บ่
เออ
มันเป็นงวดแรกแหกมานเนาะ
แม่น
ฝันแม่นเลยติตั้งแต่ไปลานพญานาคนี่เพิ่นไปเฮ็ดความสะอาดเนาะมื้อนั้นจะไปเกี่ยวหญ้าบ่เจ๊
ไปเกี่ยวหญ้า
หญ้าขึ้นรกหลายก็เลยขอปู่ติมื้อนั้นจั่งได้เลขขอเพิ่นว่าจั่งใด
ขอเพิ่นให้ออกแหน่เลยว่าจั่งซี้
อืม
อากาศก็ร้อนเลยว่าจั่งซี้ บอกจักตัวสองตัวแหน่นะว่าบอกเลา
เออเจ้าก็เลยนอนวันติมื้อนั้น
ก็นอนวัน
เออ เป็นจั่งใดเหตุการณ์ มาเลยติ
ผู้นั้นน่ะมาเลย มาแบบบ่ตั้งตัวเลย
เออ เป็นจั่งใด
มาแบบ คนโบราณล่ะมา
อืม
มาหา คนโบราณ
มาลูบหน้าบ่
มาลูบหน้า
อืม
ลูบไปลูบมาอยู่
ผู้หญิงผู้ชายสุดก่อน
อั่น ผู้หญิงชุดก่อนผู้ชาย กับกับสงสัยผัวกับเมียนี่บ่ได้รู้กันนะ
มาเทิง
ผู้ชายผู้หญิงมาคู่กัน
อืม
มารอบสองนี่ผู้หญิง
บ่
แม่น
ไปนอนเอาเลขกลางวันเนี่ย
กลางวันแสกแสกนี่แหละ
เจ้นุชคือบ่ไปนอนกลางคืนแหน่
กลางคืนบ่มีคนหมู่ หมู่ หมู่นอน
เจ้าสิไปนอนบ่ เข้าพรรษานี่สิมีผู้มานอนเอาเลขอยู่เดะ
ไปคือเก่าหั้นล่ะ
เออ ไปนอนเอาเลขจักคืนเป็นหยัง นอนกลางวันก็ยังแม่นเลย เออ
นอนกลางวันยัง
มาเหนาะๆเลย89 ม มาหั้นนี่ก็ได้
โอ๊ย โอ๊ย ไผว่ามันสินั่นเนาะ
เนาะ
แม่นอีหลีอะ
งวดนี้เป็นจั่งใดฝันดีบ่
ฝัน ฝันเห็นผู้เฒ่างวดนี้
อืม
ฝันเห็นคือจั่งแม่ล่ะ
อืม
เออ
ผู้เฒ่ามาหา
แม่น ผู้เฒ่ามาหา
อืม
มาเพิ่นว่า อั่น
มาจักคน
มาสองคน สองคน
บ่
ผู้หนึ่งละว่า มึงเอาเงินไปแหน่เป็นหยังว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
เอาเงินมาให้มึงว่าซั้น
อืม
อ่า ผู้คนหนึ่งว่า
อืม
ผู้แม่ว่า มึงสิเอาเงินบ่ เอาเงินอยู่บ่ล่ะ เอาเนาะเลาว่าจั่งซี้
อืม
ก็เลยเอานำเพิ่น
เพิ่นให้เพิ่นให้จักบาท
โอ้ เพิ่นให้เก้าร้อยกว่าบาท เก้าร้อยห้าสิบบาท
โอ้ 950 บาท
แม่น เพิ่นให้เก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบบาท
ใช่
ปีนหัวก็เป็นหกห้าศูนย์เนาะ
แม่นหกห้าศูนย์
แต่ว่าเงินที่เพิ่นให้คือเก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์ ใช่
ป๊าดได้เงินแต่หัวปีแท้
แม่น เพิ่นเอามาให้เลย
อืม
เพิ่นสิว่าอีหล่ามึงนั่นแท้แล้ว กูเอาให้มึงก่อนนะเพิ่นว่า
อืม
จั่งใดมาเอาเงินมาให้เราเฉยแหม
คือตอนฝันนี่เจ้นุชซื้อเลขไว้แล้ว
ว้าย ก็ซื้อเนาะ
อืม
ตัวนี้ล่ะนี่
โอ้ ซื้อไว้แล้ว มีเลขในใจแล้ว
แม่น เลขในใจมีแล้ว
เก็งไว้แล้ว
เก็งเรียบร้อย
กลับ ลาซื้อแล้วแล้วมาฝันบ่นี่
แม่น ซื้อแล้วก็มาฝันเลย
ว้ายเลขสิบ่เข้าซะบ่
โอ๊ย ลองเบิ่งซั้นแหม งวดนี้แทบว่า
อืม
เต็มร้อยโลดน่ะ
แตกคักๆเลยติงวดนี้
โอ๊ย มั่นใจคักเนาะ
โอ้ เอาจักเปอร์เซ็นต์งวดนี้
โอ๊ย ร้อยพู้นแหล้ว
เจ๋งๆเลย
เจ๋งเจ๋งเลย
เอาที่เจนุสบอกว่าฝันอะไรได้ทองเฮ้ยอะไรคือทองคืออะไร
อะ ได้ทองพร้อมบ่
บ่ ทองนั่นต่างหาก
ฝันน่ะ
อืม
ฝันอีก
อีกคนละมื้อ
โอ
โอ
เออ
้ฝันว่า
้
คนละมื้อได้ทองนี่
จั่งใดอีก ฝันหลายมื้อตั่วนี่
ว้าย ฝันต่อต่อกันหลายมื้อคือหยังหนิ
เออ
ฝันกี่คืนเจ๊
ฝันต่อกันหนึ่ง สองคืน ต่อต่อกันสองคืน
อืม ฝันได้ทองนี่ฝันจั่งใด
ฝันน่ะ
เออ
คือจั่ง อั่น ไปเที่ยวไสนี่แหละ
อืม
อืม ไปเก็บทองได้น่ะ เข้าใจบ่
อืม
เออ ทองเขา เก็บทองได้
อืม
ก็เลยว่าทองผู้ใดเลยว่าจั่งซี้
อืม
อืม
เออ ก็เลยว่า ฮ้วย เอามาดีบ่น้อเลยว่าจั่งซี้ เจ้าของก็เลยเอาใส่ ใส่คอเจ้าของน่ะ
อ
เออเก็บได้เดะ
ื ม เก็บได้แม่นบ่
แม่นเก็บทองได้
อืม
ก็เลยใส่มาเลย ใส่มาแล้ว โอ้ ว่าซั้นบ่แม่นแล้วบ่เลยว่า
เหลื่อมมาบๆเลยติเส้นบักใหญ่
เออเหลี่ยมมาบมาบเลย ว่าแล้วก็เลยว่าบ่แม่นแล้วบ่เลยว่าจั่งซี้ สิบ่ได้อีกบ่น้อว่างวดนี้เลยว่าจั่งซี้
อืม ได้จักเส้นทอง
เส้นหนึ่ง
อืม
เส้นใหญ่อยู่เดะ
บ่
อืม เส้นใหญ่อยู่
ได้ทองเหี่ยเส้นบักใหญ่เนาะค่ะ
แม่น
บาดนี้เลขเจ้นุชนี่สิเป็นเก้าห้าศูนย์เนาะ ตัดเลนเอาเด้อสองตัวก็ได้
แม่น ตัดเลนเอา เลขก็บ่หลายดอก
บาดนี้ซื้อไว้นี่ยินข่าวว่าซื้อดึงลอตเตอรี่ไปหลายใบอยู่
ป๊าด นี่แหล้ว หลายใบอยู่แหล้ว เก้าห้าศูนย์เนี่ย
เออ
บ่ธรรมดาเดะ
หลายใบแล้วก็ซื้อซื้อตัวใดไว้แน่ลอตเตอรี่
นี่เด้ เก้าสาม
เออ
ตัวรองเก้าห้าก็มี
เออ
อันนี้ก็เลขแปดหนึ่ง เจ็ดสอง
อืม ซื้อไว้นะ
ซื้อไว้เลย
อืม
สี่ใบเลยนี่ เนี่ย
อืม ซื้อเก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์ก็ซื้อ
ยกยกให้เบิ่งแหน่
นี่ล่ะ
เออ ไปดึงลอตเตอรี่มาแล้วเดะนี่ฝันว่า
นี่ล่ะตัวมักล่ะนี่
ฝันดีตลอดเลย
เอามือออกเลยนะเจ๊เจ๊หันมาทางนี้นิดนึง
เออ
นี่ตัวมักเลยเดะนี่
โอ
อืม
้ ตัวมักตัวสอบเลย นี่คือไปดึงมาแล้วเหรอฝันดี
แม่น
มีเก้าห้าเก้าสามแปดหนึ่งเจ็ดสองเก้าห้าศูนย์รองหกห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเนาะค่ะ มั่นใจเลยว่าสิถึก
ฮ้วย ก็ยิ้มไว้ก็มั่นใจแล้วเนาะ
เต็มร้อยป่ะ
เต็มร้อย
โอ้เอาจริงๆเลยเตะ
ฮ้วย เอาเจ๋งเจ๋งแหน่แหล้ว
บ่ให้ฟิวเลย
บ่ให้ฟีล
โอ
ผู้ใดบ่เชื่อก็แล้วไปตั่ว
้
มักไผมักมันเนาะ
อืมเอาลงก่อน บาทนี้ เจ้นุชงวดนี้สิไปเอาอีกแมันบ่นี่
เอา
ฝันดีสิไปเอาอีก
เอาอีกอยู่
โอ้แต่งตัวสิไปดึงลอตเตอรี่บ่นี่
ฮ้วย
ไปอัพร้อยแล้วนี่
<laughs> เรียบร้อยแล้ว สิไปเบิ่งแล้ว
ไปเหมาไว้ทุกแผง
แม่น
เอาพิเศษพิเศษแน่สองตัวล่างนี่มักตัวใด
นี่แหล้วเก้าสามแหล้ว
เก้าสาม
แม่น
เอาไม่กลับหัวเปล่ะครับ
เก้าสาม
กลับหัวได้ไหม
กลับหัวบ่
กลับหัวสามเก้าก็ได้ แล้วแต่คนมักล่ะวะ
อืมแต่ว่าเจนุชเอาตรงๆ
อือ เอาตรงตรงเลย
โอ้เจนุชเอาตรงๆว่าซั่น
แม่น
คันกลับนี่ก็สิเป็นตัวใดนี่หก
หกสามตั่ว
หกสามเนาะกันไว้แน่เนาะเจเนาะ
หกสามก็กลับเป็นหกสาม
อืมเอาหกสามตัวกันให้เพิ่นนำแน่
เออแม่น
หกสามหกห้า
แต่ว่าคันผู้ใด
หกสามหกห้า
พิเศษก็อยู่ในข้างในนี่เด้อ
หกสามหกห้า เออนี่ล่ะ
อืม คันสิเอาพิเศษก็อยู่ในวงบ่เจเอา
บ่หลายดอกนี่ แม่นอันพิเศษในวงในวงกลมนี่พิเศษนี่
ยกขึ้นใหม่บัดนี้ อืม
นี่ในวงกลมนี่พิเศษ
วงกลมให้พิเศษเลยมักแฮงชั่วโมงนี้เจนุช
เอามือออกนิดนึงเจ๊
สิดังว่าติ
เออนั่นแหละครับ
คิดว่าสิเข้าตลอดเลยแม่นบ่เจช่วงนี้
ฮ้วย ช่วงนี้คิดว่าเขาตลอดแล้วช่วงนี้
ดวงกำลังมา
แม่น
อืม
งวดที่แล้วก็แปดเก้านะเจ๊เนาะ
โอ๊ย เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
อืม
คักอีหลี
เต็มคาราเบล
อันไปนอนฝันกลางเว็นเนาะมื้อว่าแม่นแต่เว้าเล่นถือของเพิ่นอีหลีเว้ย
เต็มคาราเบล
ครับ
อื
เลย
ม
ก็เป็นความฝันของเจนุชเนาะ
ค่ะใส่เบิ่งดู
เต็มคาราเบลเลยเดะ
อืม
เป็นความฝันมักจั่งตามบ่มักก็ผ่านเนาะเจ้นุชเนาะ
แม่น ก็บ่ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้นุชนำเด้อค่ะ เจ้นุชก็.